สวัสดีครับเพื่อนๆพบกับรายการบุรินทร์ ยินดีเพลิน วันนี้นะครับเพื่อนๆเราจะมาวาด Among Us ปะปะทะกับแมงมุมนะครับเพื่อนๆเดี๋ยวไปดูกันเลยดีกว่านะครับไปกันเลย เสร็จแล้วนะครับเพื่อนๆนี่ก็คือเรา Among Us ปะทะกับ แมงมุมยักษ์เทเวอร์
สุดยอด
ซึ่งแมงมุมตัวนี้นะครับเพื่อนๆวิธีการล่าเหยื่อของมันนะครับคือการอยู่ในที่มืดนะครับเพื่อนๆในป่าในที่มืดนะครับ
ว้าว
เพื่อรอเหยื่อมานะครับผมพอเหยื่อมานะครับ มันจะใช้ขาแมงมุมทั้งสองข้างนะครับผม ทิ่มเหยื่อนะครับผมจนเหยื่อเนี่ยตายไปเลยนะครับผม จากนั้นนะครับเหยื่อเนี่ยก็จะโดน ใยแมงมุมนะครับพันทั่วตัวเลยนะครับผมจะเหมือนเศษซากของโครงกระดูกมนุษย์ที่ตายไปแล้วจะอยู่ตรงนี้นะครับผม มันจะใช้เศษซากนั้นนะครับเหมือนหุ่นเชิดเลยนะครับเพื่อนๆ เพื่อเอามาตีคนนะครับผมตีให้เขาล้มนะครับพอตี เสร็จแล้วนะครับผมก็จะใช้หุ่นเชิดตัวนั้นอ่ะหุ่นเชิดมนุษย์จับขึ้นมาแล้วก็ให้แมงมุมตัวนั้นมันกินอีกทีนะครับเพื่อนๆเรามอง ตัว Among Us สีม่วงนะครับกำลังใช้มีดนะครับ แทงขาแมงมุมดังชึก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 เลยนะครับเพื่อนๆแทงแทงอย่างนี้ครับ อ่าดังชึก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 เลยนะครับเพื่อนๆส่วน Among Us สีเหลืองนะครับผมเขาไม่รอดนะครับเพื่อนๆเนื่องจากว่า เขานะครับผม โดน ใยแมงมุมนะครับผมพันแล้วก็โดนตายซะก่อนเพื่อนนะครับผมเพราะว่า เขานะครับผมเป็น impostor ก็จะไปหักคอแมงมุมแต่หักคอไม่ได้นี่คือเรา Among Us Imposter นะครับเพื่อนๆส่วน Among Us สีแดงตรงนี้ฝั่งตรงนี้นะครับผม Among Us สีแดงนะครับ กำลังยิงแมงมุมอยู่นะครับผมเพื่อนๆซึ่งเขาใช้ปืนพกยิงนะครับไม่ใช่ปืนแก๊ปปืนแก๊ปของเล่นนะครับ ส่วน Among Us สีน้ำเงินนะครับผมกำลังใช้ลูกซองยิง หล่อเจ้าแมงมุมอยู่นะครับมีดตรงนี้คือของตัวนี้นั่นแหละ ส่วน Among Us ตัวนี้นะครับผมก็ใช้ท่า Imposter ของ Among Us นะครับเพื่อน Among Us เหลืองใช้ลิ้นแทงเข้าไปนะครับผม โอเคครับเพื่อนๆสำหรับวันนี้นะครับทางรายการบุรินทร์ยินดีเพลินก็ขอฝากตัวลากันไปก่อนขอบคุณครับ